อันนี้เป็นสมเด็จ พระพุทธจารย์โต
ครับ
พิมพ์ยิ้มรับฟ้า
ครับ
แล้วก็พิมพ์วัด พระแก้วขาว
ครับ
ซึ่งมีเส้นเกศาซึ่ง หายากมากส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเส้นเกศา
ครับ นั้นเป็นเหรียญอะไรครับเรือรวมเกจิ
รวมเกจิครับวันนี้รวมรวมเกจิก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเอ่อเที่ยวหน้า เดี๋ยวจะเอาเอาเอาแยกเป็นอย่างๆมา
จะแยก อ่าหลวงปู่ทิมทำไมหลายคนถ้าดูคลิปนี้ทำไมใหม่จังสร้างมา
อ๋อ
ตั้งแต่ครับ
โอ้ย ก่อนหนึ่งห้าอีกหนึ่งสามมั้ง
ครับผม
ครับแต่สร้างด้วยขาขาปิ่นโตอ่ะ
ครับผม
เขาเรียกขาปิ่นโต
เหนือขาปินโต นี่ก็มีหลวงปู่เอี่ยม หลวงพ่อโบยวัดมะนาว
อืม
พระปทุมมาศพระยอดโถ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพงศ์ ว่าถึงงานประกวดพระ การแบ่งปันให้บุญ ที่ผ่านๆมานั้นหลายคนสมหวังหลายคนผิดหวังเพราะว่า ไม่ไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้ดูคลิปไว้ มาดูคลิปวันงานก็ ไม่ได้เตรียมตามไป ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพล อันนี้ช่วงนี้ ก็ ทางช่องถ่ายภาพคนเดียวนะครับ ก็ ไม่ได้แผนภาพตามที่ เอฟ ซี ขอร้องนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพระอาจารย์สุรพลไปองค์หนึ่งไปสอง ดูนี้จะให้ไหม ขอยืมขอยืมเดี๋ยวเข้าหน้าไปใช้ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ พระสมเด็จเขาบอกว่ามีน้อย แต่ทำไมอาจารย์มีเยอะ
โอ้ยของผมมีตั้งแต่ เอ่อหลายสิบปีแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ อาจารย์สาศักดิ์ยังอยู่
ครับจ่าศักดิ์ยังอยู่
สิงหานนท์อ่ะ
ครับ
มันก็ผ่านมา
ครับ
ฮะ
สักครู่ครับเดี๋ยวให้ให้ขยับรถก่อนสักครู่นะครับ
อ๋อขยับรถก่อนโอเค
ครับ อาจารย์ครับทำไมพระอาจารย์เยอะขนาดนี้ อันนี้เราสวัสดีไปดีแล้วสวัสดีไปแล้ว
ก็ผม
<laughs> โอเค
ผมเก็บสะสมมา หกสิบปีแล้วครับ
ฮะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ต้นๆเหรอ
ครับ
ครับ
สะสมมาตลอด
ครับ
เอ่อที่ไหนดี ไปแล้ว พลังดี เราก็เอาไว้เยอะ
พระใหม่ในวันนั้นเป็นพระพระเก่าในวันนี้
ไหนที่ ตอนนี้ครับผม ก็หลายสิบปีแล้วอ่ะ
อย่างหลวงปู่ทิมนี่เก็บตอนให้ทัน
โอ้ย ก็ทำไมจะไม่ทันล่ะ
ตอนทันนั้นไม่มีค่าเลย
โอ้ย ถ้าเป็น ขุนแผนนะ
พระผงขุนแผน
เออเอา
ไม่ว่าขุนแผนพิมพ์ไหนนะครับ
สิบบาทเอง
สิบบาทหรือให้ที่เป็นถุงๆ
เพราะว่า ว่า เออ ท่านทำด้วยข้าวเหนียวสุก
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ชุบว่าน ให้เป็นให้เป็น เอ่อ ว่านเถาหลงอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ว่านเอ่อ ไผ่ดำ แล้วว่านเอ่อสบู่เลือด
ครับ
เมื่อก่อนนี้เดินทางเข้าไปยากจะตายไป
ครับ
ไม่ใช่ว่าเข้าไปง่ายๆนะ
ต้องไปเส้นสุขุมวิทสายเก่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ปิ๊บเดียวถึง
เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวเอง
ครับ
ผมไปได้เฉพาะหลวงปู่ทิมเนี่ยมา โอ้เข้าเข้าวัดเก้าปีนี่นะ ผมว่าพระ หลวงปู่ทิมอยู่กับผมเนี่ย เป็นหมื่นองค์
ครับ
ไม่ใช่โม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะจะ
ครับ ที่ข้าจะมาเลี้ยงให้เต็มให้ดู
เอ่อยังมาเป็นให้ท่านดู
ครับ
มี มีที่ท่านทำให้พิเศษก็มี เอ่อมี ฝังมุกก็มี มีอะไรเอ่อพลอยเม็ดใหญ่ที่ท่านทำให้ก็มี
อาจารย์อย่างนี้ทำไมดูเหมือนใหม่
อ่ะก็มันอลูมิเนียมอยู่ในซองตลอดอ่ะ
อันนี้เป็นอลูมิเนียมอยู่ในซองตลอด
ใช่ครับ
อ๋ออลูมิเนียม กับไอเนื้อโลหะนี่แตกต่างกันนะครับแต่เป็นพิมพ์เดียวกัน
ครับผม
นี่นะครับ อ่ะกล่าวขอบคุณคนที่ประกวดพระครั้งที่แล้วก่อนลืมเลย
สวัสดีครับท่าน เอฟ ซี ของผมทุกท่าน
ครับ
ผม สุรพล ศาลไม้สักขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ไปส่งงานประกวด
เมื่อวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้ากันยา เอ่อ ขอบพระคุณที่ท่านมีจิตใจ ที่จะไปส่งงานในงานผม แล้วก็วันที่สิบห้าธันวาเนี่ย
เว้นสองอีกสองเดือนหรือสามเดือน
สองเดือน
สองเดือน
สามเดือนสามเดือน
สามเดือน
สิบห้าธันวาก็ขอเรียนเชิญใหม่นะครับ
อ่า
เอ่อถ้าท่านยัง เอ่อ รักผมแล้วก็ยัง คิดถึงผมอยู่ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ แล้วก็ในวันที่สิบห้าธันวานี้นะครับ จะมีรายการพิเศษสำหรับ สมาชิกที่มาส่งพระครับ คือผมจะให้ ซุ้มกอกุ แท้ๆนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ กับพวกท่านที่มาส่งพระ
ไม่ใช่ทุกท่านตามตามสิทธิ์
ตามสิทธิ์
ครับ กี่องค์กี่องค์ว่าไป
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเอ่อ เป็นพระที่กุขึ้นจากกุแน่นอน
ครับ
ท่านไปเช็คที่ไหนก็ได้
ครับ
จะไปเช็คที่เอ่อกำแพงเพชรก็ได้ จะไปเช็คที่ผู้มี พลังจับอะไรก็ได้ ท่านเอ่อไม่จนแน่นอนมีกูแล้วไม่จน
ครับ
เพราะว่าเอ่อ ขอบคุณ เอ่อ เอฟ ซี ทั้งหลายที่ เอ่อติดตามผมอย่างเหนียวแน่น
อาจารย์ครับงานประกวดครั้งที่ผ่านมาเอาตังค์ไปทำอะไรบ้าง
ก็เอา
สารแหน่ให้ฟังหน่อย
อ่าก็เอาไปทอดกฐิน เอาไปทอดกฐินมั่งเอาไป เอ่อผ้าป่ามั่ง
ครับ
ใครขอมาก็ เขาก็ให้ไป ก็เหมือนอย่างตอนนี้วัดบึงเท่า เอ่อที่สามงามพิจิตร เขาก็ขอพระผมมา เพื่อจะไป
ไปออก
เอ่อไปออกเพื่อจะเอารายได้เข้าวัด
ครับ
ผมก็ให้ไป
ครับ อย่างกับงานกฐินครั้งได้งานประกวดครั้งเมื่อสิบห้ากันยาที่ผ่านมาเนี่ย จะเอาเงินไปแบ่งเป็นสี่ส่วน
ครับผม
ไปไปวัดไหนบ้างอาจารย์
ก็ ทุกวัดที่เราไปอ่ะนะ
วัดเกรียงไกรเหนือ
วัดแกงไก่เหนือ
วัดพนมเศษ
วัดพนมเศษ
แล้ววัด
วัดเจดีย์ทองวัดป่านานวล
วัดป่าเนานวลจังหวัดมหาจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอำเภออำเภอพนมไพรมั้ง
ก็ ไปหลังจากหลังจากออกพรรษาไปทั้งสี่อาทิตย์เลย
ใช่ครับ ก็ไปทั้งสี่อาทิตย์อ่ะ
ครับ
เพราะเป็นไงเรามีโอกาสสี่ครั้ง
มีกฐินแค่เดือนเดียว ครับ
ก็เอาเถอะ เรายังทำไหวก็ทำไป
ครับ
จนกว่าจะทำไม่ไหว เออ
อาจารย์ ไม่ได้ประกวดพระเพื่อเอาเงินเข้าคุกเข้าห่อ
เพราะว่า
ไอ้เงินกับเงินประกวดพระนี่เราต้องสมทบเข้าไปอีก
อุ้ย มันไม่พอหรอก เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายมัน มันจะเหลือกี่ตังค์
ครับ
คิดดูหกร้อยนะ
ครับ
ค่ากรรมการค่าสถานที่ค่าใบเซอร์
ค่าถ้วยรางวัล
ใบเซอร์ อย่างเดียวเขาก็ไปเกือบสองแสนนะแสนเก้ากว่า
ครับ
แล้วค่าถ้วยรางวัลเนี่ย
ครับ
ถ้วยรางวัลใบละ ร้อยกว่าบาทเจ็ดแปดร้อยใบ
ครับ
นะค่าอาหารก็สองแสนแล้ว
ครับ
แล้วจะเหลืออะไรอ่ะ มัน มันเหลือไม่ใช่ไรหรอก
นี่เป็นกิจกรรมที่อาจารย์จัดขึ้นมาเพื่อที่จะ
แล้ว เพื่อจะทำบุญ
ครับ
แล้วก็เพื่อจะจะเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อเรียกอะไรวะ
เข้าเข้าเรื่องพระเลยอาจารย์ ตอนหลวงพ่อไปล่นี่เขาบอกแพงๆนี่อาจารย์ทำไมมีเยอะ หรือตอนนั้นมันไม่แพง
ตอน หลายสิบปีก่อนไม่แพงวะ นี่หลายสิบปีแล้วนะ
ครับ
เออ ที่ผมเก็บไว้
ครับ
ความจริงไม่ใช่มีแค่นี้นะ
ครับ
มันจะมีเยอะกว่านี้อีกมี
ครับ
เนื้อทองเหลือง แล้วมีเนื้อเนื้อทองคำอีกนะ
ครับ
ทองคำสองหน้าอีกนะ
ครับ
แต่วันวันนี้เดี๋ยว เอาให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วอีกเดี๋ยว
ครับ
อีกชุดหนึ่ง มันก็จะมี ผ้าทองคำ แล้วก็มีหลวงพ่อชาวัดเป็นอย่างแตก
ครับ
รุ่นแรกนะ เออ ให้ท่านดูแล้ว แล้วนี่นะครับ เอ่อท่านที่มาส่งวันที่สิบห้า ธันวาท่านจะได้รับสุกอแบบนี้ไป
หนึ่งองค์
หนึ่งองค์
ไม่ใช่ส่งกี่องค์
ไม่เกี่ยวกับส่งกี่องค์นะครับ ไอ้ส่งกี่องค์นั่นต่างหากนะ อันนี้คือหมายถึงเป็นของขวัญปีใหม่
ส่งหนึ่งคนหนึ่งคนได้หนึ่งองค์
คือ คนไหนส่งก็ได้หนึ่งองค์
ได้เลย
ได้เลย
ครับ
เพราะเตรียมมาให้เอ่อ ประมาณ หนึ่งพันองค์อ่ะ
เตรียมไว้หนึ่งพันองค์ คิดว่าคนมาส่งแค่พันหนึ่ง
พันหนึ่งก็พอแล้ว
ครับ
พันหนึ่งก็เท่ากับ ห้าพันแล้ว
ครับ อาจารย์ อาจารย์ครับ งานของอาจารย์แต่ละครั้งเนี่ย ค่อนข้างได้รับความนิยมมันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากว่าความเชื่อถือ
ครับ
ของคนที่ดูคลิปแล้วว่า ว่าผมอะ ไม่ใช่คนค้าขายเป็นคนเก็บผ้า
ครับ
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง <coughs> เราก็มีพระที่มีพุทธคุณ ถ้าพระที่ไม่มีพุทธคุณผมก็ไม่เอา
ครับ
อย่างในงานประกวดเหมือนกันผมบอกว่า ถ้าเก๊ไม่ต้องรับเข้ามานะ ไม่ <coughs> ต้องเชื่อผม เพราะว่าการจะจัดงานเนี่ยถ้าเราไม่มีตังค์นะ เราก็อย่าไปจัด แต่ถ้าเรามีตังค์พร้อมที่จะจะขาดทุนก็จัดไป
ครับ
ไม่ใช่อย่าง อย่างบางงานนะ ขาดทุน ไปลดค่าแรงกรรมการอย่างเงี้ยที่ผมไม่มีนะครับ ทุกท่านจะได้รับครบหมด ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทุกท่านจะได้ตาม จำนวนของท่านหมด เพราะฉะนั้น เอ่อท่านมาในงานผมแล้วสบายใจได้ ว่า พระของท่านแท้แน่นอน
อาจารย์ครับอย่างกับพระสมเด็จพิมพ์ยิ้มรับฟ้ามีหน้ามีตาและมีเส้นเกศาด้วยเนี่ย อาจารย์ไปเจอจากที่ไหนมา
จากวังครับ
เป็นคุมพระสายวัง
จากวัง
ครับ
ในวัง
ครับ
เอ่อซึ่ง ซึ่งปกติเขาจะไม่มีเกศานะ คุณไปดูเลยที่เขาโชว์กันทุก
ยิ้มรับฟ้าจริงอยู่แต่ไม่มี
ไม่มีเกศา อันนี้มีเกศาเพราะว่าเขาทำพิเศษให้ ให้ รออะไรวะ ร้อยห้าสิบเจ็ดปีอ่ะพิเศษอยู่แล้ว
ครับ อาจารย์อย่างกับหลวงปู่ทิมนี้มันใหม่ไปไหมเนี่ยอาจารย์
พอใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยให้ให้ท่านดูเท่านั้นเอง เออ <laughs> อ่ะ
ครับ
ท่านท่านจะได้รู้ไงว่า พระที่คุณเห็นใหม่ๆนี้ มันไม่ใช่ใหม่นะ
ครับ
พระเก่านะครับ
ครับเป็นพระเก่าทั้งนั้นนะครับ
ครับผม
นี่
เพียงแต่ว่ามันอยู่ในถุงเพิ่งจะ ออกจากถุง
ครับ
เอ่อก็จะถ่ายให้คุณดู
นี่นะครับเนื้อขาปินโต
ครับดู
เบาหวิวเลยนะครับ
ครับ ผมคิดว่า เอ่อเนื้อเนี้ยนะ น่าจะได้มากี่คน
ครับ
ก็เหมือนอย่างกับเอ่อ ปิดลาบัวผุดอ่ะ
ครับ
เออ แต่ป่านนี้ ยังไม่มีใครรู้อยู่กับใครอ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วอยู่กับผม
ครับ อาจารย์ครับพระที่อาจารย์สะสมนี้มีกี่มีจำนวนกี่พิมพ์กี่เนื้อ กี่กุ
โอ้โหนับถูกไม่ถูก
ครับ
นับ นับ ไม่ถูกจริงๆ กูทางเหนือ ก็เป็นสิบกู กูทางใต้ก็ได้สิบกู แล้วก็กูทางสุพรรณ ก็มีสองกู แล้วก็กูทาง ทางอีสาน ก็ยังมี <coughs> เขาเรียกอะไร อะไรวะ เอ่อ เอ่อ นาดูน
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ของกูนาดูนนะ เป็นกูของของฟ้าแดด ยังไม่ได้มาโชว์เที่ยวหน้ามาโชว์ก็ได้ ผมจะได้รู้ว่า มันไม่ใช่มีกูนาดูนนะกูเดียว มีกูอื่นด้วย
ครับ
แล้วก็ยังมีกูของ ของ นครพนม กูพระธาตุพนมอ่ะ แล้วก็พระกัว อยู่กับผมเยอะ ไม่ว่าจะกูอะไร คือ พอไปดูดีเราก็เอาเลย
ถ้า อาจารย์ อาจารย์จะมั่นใจได้ยังไงว่าพระอาจารย์นี่แท้
เมื่อก่อนไปปรากฏพระ ในกล่องอ่ะในกล่อง
เขียนเบอร์ไว้
มีเบอร์ โทรศัพท์ของอาจารย์ ก็เลยโทรมาผมถามว่า
ได้เบอร์มาจากไหน
ได้เบอร์จากครับได้มาจากกล่อง
คือไปดูที่กล่องพระเองนะครับอาจารย์จะอาจารย์บัตรบัตรเบิร์ดนี้ได้รับตอนไหน
บัตร น่าจะ น่าจะสิ้นเดือนนี้ได้ได้หมดทุกคน
สิ้นเดือนตุลา
น่าจะได้หมดทุกคน
ครับ
เพราะว่า คนทำเขาก็บอกว่า
เสร็จ
เสร็จแล้ว แต่เสร็จจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
ครับ
แต่ว่าเขาบอกเสร็จแล้ว แล้วก็ สี่ร้อยใบของ ของคุณบรรลือ คุณละวณิชก็เสร็จแล้วกำลังเคลือบ คืนเขาอยู่
ครับ นี่นะครับเป็นงานที่มีมาตรฐานอีกงานหนึ่งนะครับ ก็พบกันวันที่
สิบห้าธันวา
สิบห้าธันวาเลยนะครับ วันอาทิตย์ที่สิบห้าธันวา
ครับผม
แต่ก่อนหน้านั้นไปเจอกันงานทอดกฐินก่อน
<laughs> ครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวใกล้ๆงานเราจะพาจัด
แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะบอกว่า ห้าองค์ได้เลย
คลิปหน้าหรือเดือนหน้าเพราะว่า
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้าเราจะมาอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs>
ว่าในแต่ละแต่ละ
แต่ละรายการน่ะ
รายการ ได้พระอะไรบ้าง
จะจะให้อะไรบ้าง
ก็ติดตามกันไปแล้ว
แต่แต่ท่าน รับรองว่าคุ้ม คุ้มแน่นอน
คุ้มจริงๆ
อืม
ครับขอบคุณอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับเจอกันวันงานทอดกฐินสี่งานก่อน
ครับ
แล้วจากจากงานทอดกฐินเรามางานประกวดพระของอาจารย์กัน
ครับ ครับ
ก็ ถ้าใครชอบแนวสายวิทยาศาสตร์นะครับเชิญนะครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว เก็บนี่ก่อน เดี๋ยวเอาเอาเอาชุดนี้ขึ้น